โอ้ยปลาย่อนแห้งพี่น้องเอ้ยสิส่งไป จังหวัดอิหยังเกาะ สุราษฎร์ธานีเนาะ เอาสองมัด นี่ตัวนี้ก็แห้งอยู่ดอกเอาให้เพิ่นห่อกระดาษให้พี่น้องบ่ต้องใส่ถุงเนาะมันจังสิบ่อับเนาะ อันนี้กระสอบหนึง ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะสิไปสุราษฎร์ธานีนี่ตัวนี้บ่ อันนี้ก็ได้เนาะเอาคือสิบ่อับบ่หยังเนาะใส่กล่องกระดาษเนาะ โอเคครับเอามาเอาปลาแห้งปลาย่อน นะครับโอ้ไม่หยังละบาดนี่โอ้ปลาสดก็มีบาดนี่โอ้ คุบไม่พอตีหูมันพอตีหูมันเห็ดเพาะฝ้ายพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะฝ้ายเด้อนี่บ่แม่นเห็ดเพาะหนังวงเล็บเห็ดเพาะฝ้ายดอกใหญ่ๆสวยๆอ่อนๆการันตีความอ่อน 1000% แม่ค้าเพิ่นว่าการันตีความอ่อน 1000% คันบ่อ่อนนี่ ก็ เอามีดมาปาดคอเพิ่นเลยเพิ่นว่า <laughs> ตายบ่เจ้าบาดนี่ เออดอกอ่อนๆพี่น้องเพิ่นคุ้มขายให้จานร้อยเพิ่นว่ามีอยู่กระสอบ4กระสอบบักใหญ่พี่น้องนี่เห็นบ่ขนาดดอกใหญ่ยังอ่อนครับแต่ว่าเป็นเห็ดเพาะฝ้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยากได้สั่งมาพี่น้องโลละ200บาท กิโลละ200นะครับผมนะครับเดี๋ยวจานลอยสิเอาเมื่อให้ผู้เฒ่าเฮ็ดฟิต ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ครับ4กระสอบกระสอบละ10โลแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอาเบิดนี่แม่นบ่เนี่ยเจ้าสิขายข่อยเบิดเลยแม่นบ่นี่
แม่นจ้า
โอ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปขายซะพุ่นพอจะเอาแต่4สอบนี่4กระสอบพี่น้องครับมื้อนี้เห็ดเพาะฝ้ายอ่อนๆใหม่ๆรับประกันอ่อนทุกดอกแต่ว่าเป็นเห็ดเพาะฝ้ายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเห็ดเพาะหนังครับกิโลละ200นะครับผมจัดมาพี่น้องครับ วงเล็บนะอ่อนทุกดอกนั่นเห็นว่าเพิ่นปาดให้เบิ่งแล้วนี่
วงเล็บฝ้าย
วงเล็บฝ้ายวงเล็บอ่อนทุกดอกนะครับเนาะเห็ดเพาะฝ้ายอ่อนๆนะครับเสือเมื่อล้าง
ฝ้ายแต่ว่าอ่อนมากเลย
เมื่อทำความสะอาดไว้ส่งให้พี่น้องขนาดดอกใหญ่มันยังอ่อนเนาะ โอ้เอาไปเลาะตลาดเฮาบาทนี่ได้เห็ดเพาะฝ้าย4สอบแล้ว นะครับเดี๋ยวจังมัดให้ข่อยก็ได้เด้อข่อยไปส่งของก่อนอย่ามันเอา โอ้สะอ่อนหลาย
จะมาได้เปิดปากออก
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวจะเมื่อยผู้เฒ่าล่าง นะครับได้4สอบอันนี้ยังไงเขาเจ้าสั่งบ่นี่
บอกให้เจ้า
โอ้เห็ดเผิงเห็ดเผิงยังก็เจ้าเอิ้นเห็ดเผิงท่าม
ค่ะ มีแต่ดอกงาม
เอาสวยๆสวยๆจ้าจ้าจ้า
ๆสวยมากเลย
สวยงามสวยงามเห็ดเผิงท่ามพี่เด้อยู่ตั้งต้นนี้ตัดขาแล้ว
แม่นจ้ะ ต้นนั้นตัดขา
ตัดตีนตัดขาเอ้า เดี๋ยวจังสีมาเอา4กระสอบสิได้ยกขึ้นรถเมื่อเลย พาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดทั้งพี่ก้อนบาทนี่ทางไหนมันอย่างน้องกำลังจกไวๆอยู่นั่นเห็ดเผิงคือกัน โอ้จกเห็ดเผิง เห็ดเผิงหลายเห็ดเผิงหลายย่ำนี่
ปลาเอือบ150ครับ
แน่คุณนายว่าสิเอาแมงดาใส่ละแมงดาข่อยดิ แมงดานี่เนาะ3ถุงโอ้3ตัว
สองถุงถุงละสามตัว
โอ้ 2ถุงถุงละ3ตัวเอาแมงดาเพิ่นสิส่งให้เพิ่นอันเฮ็ดกันน้ำให้ในเด้อ
จ้า จ้าจ้า
ครับผมสิใส่กองโฟมน้ำกันเฮ็ดอันไหนผมเด้ได้ไป
ได้แล้วค่ะ
อ๋ออันนี้เห็ดเพาะหนัง
มีไฟ
นี่เพาะฝ้ายต่างหากเนาะอันนี้คือสิส่งมื้อนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นสิเอาไปเฮ็ดส่งมื้ออื่น
จ้า ถุงเดียวกันเนาะ
มื้อฮื้อนะครับใส่ถุงเดียวกันโลดครับ
ถุงเดียวกัน
ให้มันหูว่า2ถุงแล้วถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งและละบ่เป็นหยังดอก ครับอันนี้เพาะหนังเพาะฝ้ายแมงแคงตัวนี้ แมงแคงแมงแคงจิโปมนี่จิโปมตัวใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะมีหมู่บ้านนี่ละใหญ่
อุ้ยมาแล้วจิโปมตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สนุกใส่ขี้อยู่ดอก <laughs> จิโปมตัวบักใหญ่จิโปมตัวบักใหญ่ เอาอัน ซอยโลนึงเด้อมื้อนี้เด้อโอเคขอบคุณครับได้แล้วได้แล้วบัดนี้ เอาว่ากันไปพี่น้องเอ้ยน้องงัวก็ยังมีคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อย่านบ่ฮู้นะครับน้องงัวนี่มีอยู่แมงเคียงจิกก็มีอยู่ นะครับย่านพี่น้องบ่ฮู้ซะเด้ เอา ว่ากันมาพี่น้องว่ากันมา จวดจัดฟาดบึ้มคือเก่านั่นล่ะ มา เมื่อล่างเฮ็ดเพาะฝ่ายก่อนมื้อนี้ ได้เฮ็ดเพาะฝ่ายแล้วสิเอาเมื่อล่างก่อนมื้อนี้
บอกไปเรื่อยๆลอยก็ดีบ่มีแนว
เอ้าได้เฮ็ดเพาะฝ่ายเด้ ไม่ใช่ดองเล่าคุ้มเอาไห้ก็เลยได้เอาน้ำเหล้า
บัดคอยพุ่มเด้ ไอ้ลอย
<laughs> ตัวบางไงบางงามเลยตัวนี้ โอ้มันยังเต้นอยู่ตัวนี้ตะดึบตะดึบอยู่นี่ ช่วงในป่ามันหลาย <coughs> โอ้อันนี้ปลาสมเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ยบ่เห็นแต่โดนละปลาสมหัวใจเห็น หัวตามาหัวใจเห็นพี่น้องเอ้ย ปลาสมยังนี่ปลาแดกบอง
แก้วปลาแดกบอง10 บาท สุดก็ต้องกับ10ปลาย่าง
อันนี้ปลาแห้งปลาแห้ง
เราหงก็มี200
บ่แม่นเหล่าหงน้ำเพิงมิมปลาบ่แม่นเหล่าหงนี่นี่ <laughs>
ห้างทำข้างหมูข้ามไปปั่นเอามาซ้อนลง
บ่ห้างบักไงโอ้น้ำมิม
โอ้เร็ว ห้างมิ่งไปซ้ำนี่ฟ้ามือ
โอ้ขวดเท่าใดก็ได้500ปาดโถห้างมิมพี่น้องน้ำมิมบ่แม่นน้ำเพิง
พระน้ำเพิงละ600 คุณ
โอ้มันราคาต่างกันอยู่เนาะ
แม่น
เอาอันนี้ของปลาของปลาของดง นะครับ โดนๆสิได้เทีย โอ้ปลาแห้งเราคืองามแต่
ดมเบิ่งซะก่อนนี่
ของแท้เนาะแม่เนาะ
ดมซีมเบิ่งซะก่อน
ฮู้อยู่ผมเบิ่งก็ฮู้อยู่ว่าของแท้ นะครับเพราะว่ามันมีขี้สมมีหยังพร้อมเนี่ยโอ้แน่นอนเลย
จังว่าให้ดมให้ซีม
จ้าจ้าไปดมไม่เสียบเลยเพิ่นว่าคันบ่เชื่อเพิ่นว่า
เอามาแต่ลาว
โอ้ขับมาแต่พุ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมอ้าวโอเคครับไปเบิ่งหาเลาะเบิ่งอันเฮ็ดก่อนให้เพิ่นห่อไว้ให้แล้วเอาปลาแดกบ่บัดนี้ จวดจาดไปแม่เอ้ย โอ้ยหนังควายเราก็งามกระดอก มันบักใหญ่บักงามเลยหนังควายหนังควายนี่ เส้นบักใหญ่บักยาวเลยพี่น้องนี่ บักหอยขี้กระต่ายหรือว่าบักหอยอิหยังก็บักหอยหน้าหอยโข่งแล้วแต่ผู้เอื้น โอ้ยเห็ดเผิง เห็ดเผิงเห็ดเพาะอ่ะเห็ดอะไรเนี่ย โอ้เห็ดเผิงเข่าวะเนี่ยนี่ อ๋อ อันนี้เห็ดเผิงเข่าเนาะ อันนี้เห็ดเผิงออก <laughs> เห็ดเผิงท่าม งาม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 จ้าอันนี้ยังก่อนอันก็นกยูงนะบ่
เห็ดผึ่งชาติ
โอ้เห็ดเผิงซาดนกยูงไล่ๆบ่แนวไหนนกยูง
โยงมะขาแดง
อันนี้เห็ดละโงกนี่ มีละโงกด้วยเห็ดเพิ่งเข้าเห็ดละโงก หอยขี้กระต่ายหอยโข่งหอยหน้า โอ้กบ นั่นกบหน้ากบหน้าเอฟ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  เออบักเขือหน้า บ่ได้ <laughs> บ่ได้ปลูกอยู่ไห้ปลูกอยู่หัวหน้า
โฟมหน้าอีกเด้อนะ
จ้า จิโปมหน้าอีกไปขุดอยู่หน้า นี่
ไม่อยู่หน้าอีกได้อมันเนี่ย
หน่อไม้ก็อยู่หน้าอีก โอ้ของปลาหลายมื้อนี้พี่น้อง
ปวกก็มีเห็ดอัน
นี่บ่เห็ดปวกบ่นี่
เห็ดปวกครับ
โอ้เห็ดปวกหัวแต่ออก
มีสองดอก
โอ้ย
เห็ดไข่ก็มีใจ
โอ้เห็ดไข่ก็มี ไม่ใช่เห็ดเราเห็ดใครเนี่ย แม่สลับเป้ง มีทำนี่บ่แม่สลับเป้ง ครับครับครับแม่สลับเป้งแม่สลับเป้งไอ้ยังอันนี้ โอ้ลำอีผุก ลำอีผุกอันนี้ลำอีไหว โอ้ตัวนี้จับเพียงบ่ได้สอดปัดเลยตัวนี้ <laughs> เห็ดเผิงนี่แข็งเนาะคันเฮาเอาทรงนี่เฮาเอาทรง เฮาสิอัดใส่กล่องน้ำแข็งไปไหม
ยังบ่เป็นหยัง
แม่นบ่ เอาให้2โลนะสั่น ฮึบ่แม่นโลนึงบ่ได้เพิ่นสั่งมาโลนึง เออโลนึงโลนึงเพิ่นสั่งมาบ่ได้ลืมข้าว เอาดอกแข็งๆให้ผมนะครับ
เอาไปสอง
เฮาสิกันจังไดกันแบบว่า มัดแบบใดบ่ให้น้ำเข้าได้อะนะ ซ่อน
เอาตกใส่แล้ว
ไม่ผมต้องใส่น้ำแข็งอยู่แล้วเดี๋ยวไปโดนน้ำแข็งมันก็เปื่อยอีก
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงเอาถุงเอาอันมันอันเอา
จ้ะผมสิเอาใส่กล่องโฟมแล้วก็เอาน้ำแข็งทับไปสิแหม จ้าจ้าโอเค
มัดใส่ถุงสองสามชั้น
เฮ็ดจะได้แล้วเรา
โอ้ย
เอา
เออห่อแล้วก็ใส่อัดใส่ถุง
ซ่อนถุงรถก็ได้ตัวแม่
ข้างหลัง
เออ ซ่อนถุงเลยก็ได้
ถุงรอดก็ได้
เออนั่นถุงนึงอีแม่น่ะนั่นเห็นบ่แม่เราดึงมาแล้วนะ แก้ออกก่อนก็ได้ครับใส่ถุงแล้วแม่น่ะรถ
เออเสื้ออันเสื้อกระดาษ
ฮ่าฮ่า แต่มันซึมเข้าได้อะนะกันแนวนะมันซึมเข้าได้ได้น้ำ นั่นโอ้แม่ค้าก็ซอยกันดีมาดึงตา <laughs> เป็นตาภูมิใจขนาดซอยกันดีดิพี่รองเอ้ยแม่ค้าก็ได้ เอา <laughs> ไปเบิ่งอันนี้ก่อนบัดนี่ นั่นขนมเรามาแล้วขนมอันเมื่อวานอยู่ไหนเนาะ อ๋อยังไม่ลงเนาะ จะเอาขนมอันเมื่อวานนี่ขนมอะไรนะ มันสำปะหลังน่ะนะโอเคครับอร่อยมากเมื่อวานชิมแล้วสุดยอดเลยต้มหน่อไม้ไม่ใหญ่นี่ก็แซ่บเมื่อวานนี่ ต้มหน่อไม้เด้อเอาเด้อ3 ถุงเด้อเอาเอ้ยมาแต่ไสเนี่ย คือเห็นแต่หลังไวๆเอ้ย สบายดี ใส่ลูกพี่คอยเด้ ว่ามาแต่ไสเนาะพี่น้อง มาย่างมาหาก่อนพี่น้องครับ พี่น้องกันสปป.ลาวขามมาเล่นน้ำบาดจากวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนว่าสัน แม่นแท้ละพี่น้องเอ้ยแนมไปเห็นนั่งเขาเมาอยู่แมวเป่าหรือแมวโพ่งนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> สุขสบายดี สุขสบายดีไอ้ไส้
สบายดีสบายดีสบายดี
เป็นจังไหน เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เป็นจังซี่ไปจังซี่ล่ะ
อาจารย์แมวโคศก ตะกี้อยู่นับวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับเพิ่นเป็นโคศกนะครับซุมื้อเพิ่นเป็นงัวศกหรือใดบุนี่
คือเก่าคือเก่า
ครับบ่เป็นจังได
โอ้พอสมควร
โอ้ยเบิดแล้วเนาะเบิดงานแล้วบัดนี้เนาะเข้าพรรษาแล้ว
เบิดงานแล้วเบิดงานแล้วมีแต่ฤดูกาลใหม่ออกพรรษา
เอา จ้า ขามามื้อเดียวกับเมื่อ
เออกำลังสิกลับ
ผมมาซื้อของนี่บ่ลงเรือนี่บ่
มาซื้อของ ลงเรือนี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดใบขาวๆมามื้อเดียว
เห็ดขาวๆมามื้อเดียว
นี่พี่น้องครับ
เป็นจะได้อึ่ง
อึ่งใส่บ่มีเบิดแล้ว
เคยเห็นลงอึ่งอยู่ว่ะ
ว้าย สุขสบายดีคือเก่าได้ของเต็มพุงเต็มเผยเห็นเรื่อยว่าคั่นเอื้อยเพิ่นย่างมาหาก็เลยพูดอ้ายนั่งอยู่บนเพิ่นว่า
บ่นี่ที่บอกเป็นนางไปเรื่อย
สิถ่ายคลิปไปเพิ่นก็หันหลังให้โอ้ยมัน
จะได้อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งคือเก่ามาหาของปลาไปขายอ้ายไส้
ได้การงาน
พี่น้องสั่งมาเฮาก็จัดไป การงานพี่ดาก็ว่าสิขึ้นไปบ่ล่ำพุ่นละทั้งสารคามพุ่นละ
ไปสารคามบ่
ครับขึ้นไปทั้งพุ่นละ เอาจังไหนจังว่ากัน สิไปหาเบิ่งของก่อนบัดนี้
โอเค
พี่น้องเอ้ยมาพอไอ้แมวล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับเพิ่นขามมาอิหยังบ่มาซื้อหยังบ่เพิ่นว่า
โอ้ยมาจ่ายตลาดด้วยหนึ่ง
จ่ายตลาดหน่อยนึงเนาะ
มาละลายซับ
คันพี่น้องสิจื้อได้อยู่ดอกครับช่วงจัดร้อยไปไล่สดอยู่ทั้งพุ่นนะครับ พิธีกรหรือว่าโฆษกแมวเป้านะครับผมไปเดี๋ยวไปหาอันของก่อน
โอเคไป
พาพี่น้องเข้าไปบัดนี้